สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับ PickAcard อีกครั้งหนึ่ง หัวข้อในวันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้ และคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งมีให้เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ มีกองที่ 1 ก็จะเป็น คุณลุงนกฮูกนะคะ ต่อไปกองที่ 2 ก็จะเป็น คุณแม่ฮิปโป กองที่ 3 ก็จะเป็น คุณหนูตุ่นน้อย ก็ ให้เพื่อนๆลอง ทำสมาธิและเลือกกองที่ดึงดูดสายตามากที่สุด หรือว่าอาจจะเลือกจากสัตว์ 3 ชนิดนี้ค่ะที่ 1 วาง เราก็จะได้มาดูกันว่าในช่วงนี้ค่ะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรามันจะมีอะไรบ้าง และคำเตือนจากไพ่คำแนะนำจากไพ่ ที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้อ่ะ จะทำให้ เรา จะช่วยอะไรเราได้บ้างอย่างนี้ดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ ก็ เรามา สำหรับคนที่เลือกกองที่1ดีกว่าเนาะ คุณลุงนกฮูกนะคะ เดี๋ยวขอเก็บ คุณแม่ฮิปโปกับคุณหนูตุ่นน้อยก่อนนะ โอเค เห็นกันไหม วันนี้ก็ลองไปเรื่อยไปกับกองกับมุมกล้องใหม่ไปเรื่อย <laughs> นี่นะ โอเค กองที่1ค่ะ ปุ่ม ไพ่ก็จะมีตึ้ง Guardian of Heart โอเค ต่อไปไอที่2 The Wizard แล้วก็ อันนี้คำแนะนำ The Dark โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ หนึ่งมองว่าคนที่เลือกกองนี้คุณน่ะค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ สูง แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดี ซื่อสัตย์ มีความอบอุ่น มีความเห็นอกเห็นใจ ขี้สงสาร ค่อนข้างเหมือนกับมีความลึกซึ้งทางอารมณ์ เวลาดูหนังดูละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่ว่าถึงเราจะมีความลึกซึ้งทางด้านอารมณ์เห็นอกเห็นใจแต่เราก็เป็นคนมีเหตุผลมีความรอบคอบนะคะ และคุณน่ะก็ค่อนข้างที่จะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่ ถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้หนึ่งมองว่ามันน่าจะเป็นการที่คุณน่ะอาจจะได้รับมอบหมายงาน หรือว่าได้รับหน้าที่ได้รับความรับผิดชอบอะที่มากขึ้น <laughs> หรืออาจจะเป็นงานที่เราอะต้องคอยให้ความรู้ไปคอยสอนคอย support นะคะ อาจจะเป็น สอนเรื่องงานการอบรมด้านการงานการเรียน ให้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณจะสามารถใช้ความฉลาด และความรอบรู้ของคุณเนี่ย ในการถ่ายทอดวิชา ถ่ายทอดความรู้ หรือสามารถนำความรู้ที่คุณมีไปแก้ไขปัญหาที่เข้ามา ในเร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ให้สามารถผ่านพ้นและก็ลุล่วงไปด้วยดี บางคนอาจจะได้รับความไว้ใจ แล้วก็มีคนเอาเรื่องราวมาปรึกษาหรือมาขอความช่วยเหลือจากเรา ซึ่ง เราก็จะสามารถช่วยเหลือเขาเป็นที่พึ่งทางใจ บางคนที่มีความรักอะค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้วว่าความรักของคนกลุ่มนี้ มักจะเป็นความรักที่ค่อยเป็นค่อยไปคบกัน แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยค่ะไม่ได้หวือหวาอะไรอาจจะไม่ค่อยได้แบบโรแมนติกแต่ว่ามันเป็นการดูแลเอาใจในความที่แบบ มีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบ เป็นความรักที่ไม่ได้มีเงื่อนไขแบบเธอต้องมาเอาใจฉันต้องมาคอย take care มาดูแลอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เป็นคนรักที่แบบซื่อสัตย์และไว้ใจได้เพราะฉะนั้นความรักของคุณเนี่ยจะค่อนข้างเป็นความรักที่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อกัน ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะ มี ผู้ใหญ่แนะนำ ใครสักคนเข้ามา แล้วก็ หรืออาจจะมี ผู้ชายที่สูงอายุอะค่ะกว่าเราอะค่ะเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเขาว่าเป็นคนอบอุ่นนะเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนที่เขาน่าจะดูแลเราได้นะเราทำให้เรารู้สึกว่า เราหวั่นไหวอะค่ะเราชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะถือว่าถ้าเราจะให้โอกาสเขา ก็เป็นความรักที่โอเคอะสำหรับในความคิดของหนึ่งนะคะ ส่วนคำแนะนำอะ ก็คือ คนกองเนี้ยต้องพยายามอย่าใช้ชีวิตอยู่ในกรอบหรือความคาดหวังและความกดดันจากสังคมคนรอบข้างรอบตัวมากเกินไปอะค่ะ เพราะว่าคือคุณอะ เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรอบคอบเพราะฉะนั้นทำอะไรเหมือนอยู่ในกรอบอยู่ในความเคยชินคุณจะไม่ชอบอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงชอบทำอะไรที่มันเป็นกับว่า เป็นรายการเดิมๆเป็น เหมือนมีแพลนเดิมๆเป็นตารางของตัวเองอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการที่คุณอะลองพาตัวเองอะอาจจะไปจาก ความเดิมๆจำเจของคุณบ้าง มันอาจจะทำให้คุณอะเกิดประกาย เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วมันจะนำไปสรรสร้างต่อยอดอะค่ะ ความรู้อะ ที่มากขึ้น และ สิ่งสำคัญก็คือคนกองนี้ค่อนข้างใจดีและค่อนข้างเหมือนกับว่ามีอะไรก็คือคอยเอาใจใส่แคร์ความรู้สึกคนอื่นนะจนบางครั้งอะเราเก็บความรู้สึกของตัวเอง ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองที่มีอยู่อะออกไป เพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงความรู้สึกด้านลบของตัวเองอะออกไปคนอื่นได้รับรู้บ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะด้วยตัวตนของคนกองเนี้ย ภายนอกอะใครๆก็จะค่อนข้างมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนใจดี มีน้ำใจคือภายนอกมันดูดีแล้วก็ คิดว่าเราอะยังไงก็ได้ จนบางทีมันทำให้เขาอะมาเบียดเบียนเราอะเหมือนกับว่ามาขอความช่วยเหลือเราตลอดเวลาทำให้เราอะ อาจจะเสีย balance ชีวิตหรือเสียสมดุลของเราเพราะมัวแต่ไปคอยช่วยเหลือคนอื่นคอยฟังเสียงคนอื่นแต่ว่าไม่ได้ฟังเสียงตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเราอะต้องการอะไรเพราะมัวแต่ไปจัดการเรื่องของตัวเองเอ้ยขอโทษค่ะเพราะมัวแต่ไปจัดการเรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นน่ะคุณน่ะอย่าลืมที่จะใจดีกับตัวเองบ้างนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับคนกองที่1กองคุณลุงนกฮูก ต่อมาเรามาดูกองที่2กันดีกว่าเนาะ ขอเก็บก่อนนะ กองที่2เห็นไหมเอ่ย คุณแม่ฮิปโป นี่เนาะ ตึ้ง โอเค สำหรับคนกองที่2นะคะ ไพ่มีอะไรบ้างเอ่ย อันแรก Aladdin and the Magic Lamp โอเค ต่อไป Sleeping Beauty นะคะ เป็นเจ้าหญิงนิทรา ต้องจุมพิษหรือเปล่า ใครจะจุมพิษนะ แล้วก็ The Twin โอเคค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ คนกลุ่มนี้คุณอ่ะเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ คุณ เป็นคนที่มีไอเดียมากมายและสามารถประยุกต์ความรู้หรือว่า สรรสร้างอะค่ะ จากสิ่งที่คุณมีอะเพื่อทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆอะที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อะอย่างมากมาย คุณเป็นคนที่แบบฉลาด แล้วก็ ชอบที่จะเรียนรู้ เรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนที่หัวไว เรียนอะไรก็จะค่อนข้างเก็ตได้เร็ว แต่ด้วยความที่พออะไรที่เหมือนกับเราเข้าใจได้ง่ายๆได้เร็วอะค่ะ มันก็ทำให้เราเป็นคนที่แบบเบื่อง่าย ซึ่ง มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ บางทีอะทำอะไรไม่สุดเพราะว่าเหมือนแบบรู้นี่รู้หมดแล้วรู้หมดแล้วละมั้งเบื่อแล้วอะขอเป็นเรื่องอื่นแทนละกัน แล้วเราก็เป็นคนมีเสน่ห์มีวาทศิลป์ดีพูดจาดีเราสามารถอะที่จะพูดโน้มน้าวใจให้คนอื่นอะคล้อยตามหรือว่าเห็นด้วยได้เลยนะคะ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ใครๆก็ชอบที่อยู่ใกล้ๆเรา ส่วนเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอะ กำลังจะสรรสร้างบางอย่างอะหรือว่ากำลังลงมือทำอะไรบางอย่างอะเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายอะหรือว่า โกที่คุณอะปักเอาไว้ แล้วก็จะมีโอกาสดีๆอะค่ะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงาน เรื่องการเงินการลงทุนธุรกิจอะไรพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เราอะเหมือนกับมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอะ ที่ทำให้ชีวิตของเราอะค่ะมันดีขึ้น บางคน อาจจะมีการ เลิกลาเพื่อไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คนกลุ่มนี้มักจะทำอะไรอะ รวดเร็วแต่ไม่รอบคอบ เพราะว่าชอบคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจอะไรเร็วอะก็ตรงนี้จะทำให้เกิดความเสียหายอะตามมาได้ จนบางทีอะมันอาจจะส่งผลให้คุณอะ ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่จุดเดิม เหมือนแบบไม่เหมือนที่ลงทุนมาที่ทำมาทั้งหมดอะผิดพลาด ล้มหน้ากระดาน restart คอมอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้น มันจะทำให้เราเกิดความเสียหายอะไรประมาณอย่างเงี้ยได้ เพราะนั้นเวลาคุณจะทำอะไรอ่ะก็คือไพ่อ่ะก็แนะนำอยากให้คุณอ่ะรอบคอบ อย่าใจร้อนทำอะไรค่อยๆตัดสินใจ แล้วก็ ระวังอีโก้ของคุณเพราะคนกลุ่มนี้เป็นคนที่ทำอะไรเก่งอ่ะจนบางทีอ่ะมันทำให้เราอ่ะเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปให้ระวังคำพูดของเราอ่ะที่บางทีอ่ะเราไม่ได้คิดหรอกว่ามันเป็นการพูดเพื่อโอ้อวดหรืออะไรแต่เพราะด้วยความมั่นใจของเรามันทำให้คนอื่นอ่ะมองว่าเรากำลังโอ้อวดหรือว่าข่มเขาแล้วมันจะทำให้เขาเข้าใจเราผิดได้ แล้วก็ระวังการนำความรู้ความสามารถที่เรามีไปใช้ในทางที่ผิดนะคะเพราะว่ามันจะเกิดผลเสียหายตามมาได้ทีหลัง ไพ่แนะนำว่าให้คุณหัดเชื่อใจคนอื่นบ้างเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถคุณชอบที่จะทำงานฉายเดี่ยวเพราะคิดว่าบางทีเราทำงานเดี่ยวมันดีกว่ามันไม่ยุ่งยากอะแต่ว่า ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณข้างหน้าค่ะมันอาจจะต้องมีเหตุการณ์ที่คุณน่ะทำให้คุณต้องประสานงานกับคนอื่นอยู่ร่วมกับคนอื่นซึ่งถ้าคุณน่ะ ไม่ฟังเสียงคนอื่นบ้างอ่ะในแง่เรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้งานของคุณเสียหายและทำได้ไม่ดีอย่างที่คุณคิด แล้วก็หรืออีกในนึงก็คือไพ่นี้ก็จะเป็นบอกได้ว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่เข้ามานะแต่คุณน่ะ ไม่ยอมที่จะคว้าไม่กล้าที่จะคว้าไว้เพราะว่าคุณกลัวว่าแบบ มันจะทำแล้วได้ไม่ดีเลิศอย่างที่คุณวางไว้เช่นแบบคุณคิดว่าถ้าคุณทำงานเนี้ยแล้วถ้ามันไม่ได้ตาม100อ่ะได้แค่95งั้นไม่ทำเลยดีกว่าซึ่งแทนที่คุณจะได้โอกาสเนี้ยไปอ่ะมันก็เลยทำให้คุณอ่ะเสียโอกาสนี้ให้กับคนอื่นไปแทน แล้วก็ ไพ่อยากแนะนำให้คุณอ่ะผ่อนคลายกับตัวเองบ้าง อย่าแบบจริงจังกับทุกอย่าง อย่ามัวแต่คิดเพราะว่าคนกลุ่มนี้คุณเป็นคนเก่งแล้วคุณก็จะมีอะไรคิดอยู่ในหัวอยากจะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาซึ่งไพ่ก็แนะนำให้คุณอ่ะลองปล่อยวางสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะแล้วลองกลับไปฟังเสียงข้างในจิตใจ ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันคืออะไร แล้วก็อยากให้คุณอ่ะขอบคุณ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตแต่ละวันของคุณมันจะทำให้คุณอ่ะรู้สึกว่าโลกมันไม่หนักเกินไป และคุณอ่ะไม่ได้สู้หรือว่าโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ไม่ว่าเรื่องนั้นน่ะ มันจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแค่ไหนอะค่ะการหาเรื่องขอบคุณในแต่ละวันน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะหนึ่งก็ทำนะในแต่ละวันน่ะไม่เชื่อก็ลองดู โอเคค่ะก็จบแล้วนี่คือของคนกลุ่มที่2นะคะ โอเคค่ะต่อมาเรามา กองที่3นะคะเป็นของ คุณ หนูตุ่นน้อย นี่คุณหนูตุ่นน้อยของเราตึ้ง ไพ่มีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมี The Guardian Angel นะคะแล้วก็มี Four of Crystal นะคะแล้วก็The Snow โอ้เข้ากับธีมหน้าหนาว ใครเลือกกองหนูตุ่นบ้างยกมือขึ้น1นะคะ1ก็เลือกกองนี้อ่ะเรามาดูกัน <laughs> ว่าคนกองนี้ จะเป็นยังไง คนกองนี้ค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆ จะเรียกว่าไฮเปอร์ก็ได้อ่ะ ชอบที่จะขยับตัวเดินไปมา เหมือนเป็นคนที่มีพลังงานขอโทษค่ะ พลังงานมากมันล้นนะคะ อยู่ไม่สุข แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบมีไอเดียใหม่ๆ ชอบสร้างอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ชอบที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ซึ่งก็คล้ายๆคนที่กลุ่ม2 คล้ายๆกับคนกลุ่มที่2ค่ะ เป็นคนที่ พร้อมที่จะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ รอบตัวรอบข้างได้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบที่จะออกไปข้างนอก ไปหาแรงบันดาลใจต่างๆ คุณมักจะไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน แต่ช่วงนี้อาจจะอึดอัดเพราะว่าโควิด มันก็จะทำให้เราออกไปไหนได้ลำบากหน่อยเนาะ และเป็นคนที่ชอบของใหม่ๆอ่ะ มันก็เลย ทำให้เราอ่ะขี้เบื่อเบื่อง่าย สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ หนึ่งมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายของบางสิ่งบางอย่างอ่ะ ที่มันเข้ามากระแทกให้เราอ่ะต้องปรับตัวค่ะ แล้วเราอ่ะจะเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆอ่ะเพื่อเป็นการปรับตัวกับสิ่งที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นมันเป็นได้หมดเลยนะ การงาน การเงินธุรกิจ หรือแม้กระทั่งความรักก็ได้อ่ะ เช่นบางคนอ่ะ ก็อาจจะมีการมองหางานใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่ ย้ายบริษัท หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งก็ได้ค่ะ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ที่เข้ามามันดีไหม มันทำให้เกิดโอกาสที่ดี แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ที่มันจะสามารถสร้างรากฐาน สร้างความมั่นคงในชีวิตให้เราต่อไป ได้ในอนาคตด้วย เหมือนคำแนะนำนะคะ ด้วยความที่การเปลี่ยนแปลงอะที่มันเข้ามา มันอาจจะสร้างความกังวลใจ และก็ความเครียดอะให้เราได้บ้าง ซึ่งบางทีอะ เราก็อาจจะ เหมือนกับว่ามัวแต่ปรับตัวแก้ไขกับสิ่งที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ จนบางทีอ่ะมันทำให้เราเสียสมดุลในชีวิต แล้วก็ เราอ่ะด้วยความที่เราอ่ะอาจจะต้องการความมั่นคง คนกลุ่มนี้ค่ะ จะเหมือนมองความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องวัตถุ คืออยากมีเงินมากๆ พยายามหางาน พยายามทำงาน หาเงินเพื่อที่จะได้แบบมีความมั่นคงในชีวิตนะ จะได้ไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เราอ่ะ balance ตรงนี้ได้ไม่ดีอ่ะ คือมัวแต่มองเรื่องการหาเงิน การให้เวลากับการงานนะคะ จนบางทีอ่ะทำให้เราอาจจะละเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัว คนรัก มันเลยทำให้เราอ่ะเกิดความเสียหายอ่ะตามมาได้ หรือบางคนน่ะอาจจะกลัวที่จะเสี่ยง เพราะว่ากลัวว่าถ้าผลที่ตามมาไม่ได้อย่างใจล่ะ ไม่ได้อย่างที่เราแบบต้องการล่ะ เราจะเสียเวลาไหม เราจะเสียเปล่าไหม สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไป เช่นอะคุณน่ะ อันในแง่อย่างเช่นในเรื่องความรักนะคะ คุณอะชอบเขาชอบใครสักคนหรือว่ามีคนเข้ามาเนี่ยแล้วแบบ คุณก็คิดว่าเอ๊ะเราจะลองดูไหมอะแต่ถ้าลองดูแล้วคบกันไปแล้วไม่รอดอะ มันก็เสียเวลาปะวะถ้างั้นไม่เสี่ยงเลยดีกว่าไม่คบ ทั้งๆที่คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ คลิกกับเราและสามารถคบกับเราได้ยืนยาวต่อไปในอนาคตอันยาวไกลก็ได้ หรือว่ามีงานใหม่เสนอเราเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอาจจะเป็นงานที่เราไม่ถนัดเลยหรือว่าเป็นงานที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่สายเราเลยแต่ว่าหัวหน้าเราอีกแผนกนึงนั้นแบบเฮ้ยแต่ผมคิดว่าคุณทำได้นะอยากแบบให้คุณมาลองจับตรงเนี้ย แต่ด้วยความที่เรากังวลแล้วก็สร้างข้อจำกัดต่างๆมาล้อมกรอบตัวเราเองไว้อะทำให้เราอะ ไม่กล้าที่จะไปจับมันทั้งที่แบบ ไองานนี้มันอาจจะสร้างความก้าวหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เราอะในชีวิตต่อไปในอนาคตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไพ่ก็เลยแนะนำว่า คนกลุ่มนี้ค่ะกองที่3อะคุณอะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และคว้าโอกาสต่างๆอะค่ะที่เข้ามาอย่าเอาแต่กังวลถึงผลลัพธ์ ว่ามันน่ะจะไม่เป็นไปอย่างใจมันจะไม่มีทางเป็นไปได้เพราะความคิดของเราอะค่ะ มันจะนำพาสิ่งที่เราคิดอะให้มันเกิดขึ้นจริงเหมือนตามแรงกด ตามกฎแรงดึงดูดนะเนาะทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจถ้าใครไม่รู้ลอง search Google อ่านคร่าวๆดูได้นะคะ ซึ่งถ้าเราอะ อยากทำให้ชีวิตของเราดีและมีความก้าวหน้าเพื่อจะนำไปสู่ความมั่นคงอะเราก็ต้องกล้าเสี่ยงกล้า take risk สิ่งที่เข้ามาเพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะคว้ามันไว้อะค่ะอย่างน้อยถ้าเราทำแล้วมันไม่ดีไม่รอดก็ไม่เป็นไรก็เราก็จะไม่เสียใจ ที่เราได้ลองทำไปแล้ว แต่ถ้าคุณ ไม่คว้าโอกาสต่างๆพวกนี้ไว้อะแล้วจนวันหนึ่งมันผ่านไปเวลาผ่านไปแล้วคุณก็ยังอยู่จุดเดิม แล้วคุณจะกลับมานั่งเสียใจไหมว่าเอ๊ะถ้าวันนั้นเราลองทำล่ะ วันนี้เราคงจะไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้น คนกองที่3นะคะ คุณเนี่ย คนกองเนี้ย มีแรงบันดาลใจมีความคิดความฝันที่อยากจะทำชีวิตต่างๆของคุณน่ะ ให้มันเป็นไปอย่างใจอะมากมายแต่ว่าสิ่งต่างๆที่คุณฝันที่คุณวาดไว้ทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะถ้าคุณน่ะ ไม่เริ่มที่จะลงมือทำเพราะนั้นหนึ่งเป็นกำลังใจให้คนกองนี้นะคะรวมทั้งตัวหนึ่งเองด้วย <laughs> โอเคค่ะก็จบแล้วทั้งหมด3กองใครชอบไม่ชอบยังไงหนึ่งฝากคอมเมนต์ แชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเป็น เพื่อนมากดติดตามมาฟังหนึ่งนะดีใจมากจริงๆมีอะไรอยากให้หนึ่งปรับปรุงก็บอกหนึ่งได้พร้อมจะเก็บไปพิจารณาเสมอค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาก่อนขอให้ทุกคน เจอช่วงเวลาที่ดีมีความสุขนะคะบ๊ายบาย